สำหรับไพ่ใบที่ 13 นะครับ ก็คือ The Death ครับ The Death นะครับเป็นตัวแทนของความตาย ซึ่งมีเทพเจ้าหลายองค์ด้วยกันที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับความตาย ถ้าผู้ที่นำพาวิญญาณออกจากร่างและ ไปสู่ปรโลกนั่นก็คืออนูบิส ซึ่งทำหน้าที่ในการนำพาวิญญาณและดูแลศพสำหรับการนำพาวิญญาณนั้นนะครับ ก็จะพาไปพบเทพเจ้าโอซิริสซึ่งทำหน้าที่ในการชั่งหัวใจเพื่อดูบาปบุญคุณโทษที่ทำเอาไว้ในตอนที่มีชีวิตอยู่ และนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถกล่าวถึงเทพลูซิเฟอร์หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือฮาเดสซึ่งเป็นเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับการปกครองนรกทั้งปวงนะครับสำหรับ The Death นั้นนะครับจากภาพนี้จะเห็นว่าตัวของไพ่นั้นจะเป็นลักษณะของโครงกระดูกนะครับที่ขี่ม้าขาวมีชุดนักรบที่เป็นสีดำและมีการถือธงซึ่งแสดงถึงความสำเร็จการชนะในสิ่งทั้งปวง จากภาพจะเห็นว่ารอบๆนั้นนะครับจะเห็นถึงบาทหลวงที่พยายามอ้อนวอนขอ และก็มีพระราชาที่นอนเสียชีวิตอยู่ แม้แต่เด็กหรือผู้หญิงก็คุกเข่าให้กับเทพเจ้าแห่งความตายนี้ นั่นเป็นการสื่อว่าไม่มีสิ่งใดชนะความตายทั้งปวงได้ ไม่ว่าจะเป็นพระราชาหรือว่าพระสังฆราช แม้แต่เด็กก็ยังพ่ายแพ้ให้กับความตายได้ เพราะฉะนั้นเป็นการเตือนสติกับผู้ที่อยู่ในทั่วไปนะครับว่า The Death หรือความตายนั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว และเป็นสิ่งที่สามารถมาถึงได้ตลอดเวลาสำหรับเรื่อง The Death นี้นะครับ สิ่งแวดล้อมรอบข้างของ The Death จะเห็นว่ามีทั้งเรือ มีน้ำ มีภูเขา แล้วก็มีดวงอาทิตย์ด้วย นั่นหมายถึงว่า The Death ยังกล่าวถึงเรื่องของการเดินทาง การออกไปผจญภัย การไปเจอสิ่งที่ท้าทายหรือไปเผชิญกับความยากลำบาก หรือการไปสู่ต่างแดน และไปพบกับสิ่งใหม่ การย้ายถิ่นฐานจากที่เก่าไปเริ่มต้นที่ใหม่ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือตายจากที่เก่าและไปเริ่มกับชีวิตใหม่ ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งด้วยสำหรับถ้าพูดถึงเรื่องของการงาน The Death อย่างที่บอกว่าอาจจะหมายถึงว่าจบสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มสิ่งหนึ่งลาออกจากที่หนึ่งไปเริ่มงานใหม่ หรือจะเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวข้องกับความตายหรือของเก่าก็ได้นะครับ อาจจะเป็นขายของเก่า อาจจะเป็นเหมืองแร่หรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความยากลำบากที่จะต้องไปทุกข์ทรมานไปทน มีความเหนื่อยล้า อีกส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องของการเงิน การเงินในส่วนของ The Death นั้นจะหมายถึงว่า อาจจะมีความยากลำบากในเรื่องของการเงินมาก หรือการจะได้เงินมานั้นจำเป็นจะต้องได้รับความยากลำบากมากกว่าคนอื่นเขา ไพ่ The Death ถ้าจะเด่นในเรื่องของการเงินนะครับ จะต้องเป็นการออกไปผจญภัยต่างแดนไกลๆ ยิ่งไกลเท่าไหร่จะยิ่งร่ำรวยได้มากเท่านั้นนะครับ นี่คือจุดเด่นของไพ่ The Death ส่วนในเรื่องของความรักครับ เมื่อไหร่ที่ไพ่ The Death ขึ้น หมายถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนในเรื่องของความรักไปสู่สิ่งใหม่นะครับ อาจจะไปเจอคนใหม่ก็ได้ หรืออาจจะไปโสดก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ในสถานการณ์ของแต่ละบุคคล และไพ่รอบข้างด้วยสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะครับ The Death มาค่อนข้างหนัก แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยคือจำเป็นที่จะต้องดูแลสุขภาพดีๆหน่อยนะครับ ถ้าไพ่ The Death ขึ้น อย่าเพิ่งทายว่าจะต้องเป็นการเสียชีวิตเสมอไป อาจจะหมายถึงว่าเขาจะมีอาการหนักแต่สามารถฟื้นฟูหรือรักษาขึ้นมาใหม่ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไพ่รอบข้างที่ช่วยสนับสนุนความหมายของไพ่ขึ้นมาด้วย ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ทั้งหมดนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้เสมอว่าคุณจำเป็นที่จะต้องคุยกับไพ่เสมอ เพื่อที่จะรู้จักไพ่ในทุกแง่มุม ไพ่หนึ่งใบคือคนหนึ่งคน มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ไพ่ The Death ถึงบางคนอาจจะมองถึงข้อเสียอย่างเดียวนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วไพ่ The Death มีข้อดีไม่น้อยไปกว่ากันนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลำบากมาก นั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไพ่ The Death เป็นไพ่ที่ยิ่งลำบากยิ่งดี ยิ่งเหนื่อย ยิ่งอดทน ยิ่งเหมือนมีภูมิคุ้มกัน เมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้โดนอิทธิพลของ The Death เข้ามาครอบงำและคุณกลายเป็นไพ่ The Death เอง นั่นหมายถึงว่าทุกคนจะต้องคุกเข่าอยู่ต่อหน้าคุณ คุณคือผู้กุมชะตากรรมของทุกคนนะครับ นี่คือความหมายในด้านดีของไพ่ The Death อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และกด Subscribe พร้อมทั้งกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วเจอกันครับ